วันนี้เรามาจะจะมาดูวิธีการเปลี่ยนครัชเครื่องตัดหญ้าโมเดล สี่หนึ่งหนึ่ง ไม่ว่าของจีน มากีต้าโรบิน ใช้วิธีเดียวกันเนาะ เริ่มจากถอด คลายน็อต ให้หมดทั้งสี่ตัวก่อนแล้วค่อยหมุนออก แล้วก็หมุนออก เดี๋ยวมาทำการถอดกันนะครับ ต้องใช้ตัวนี้นะ ถอดออก แล้วก็ดึง นี่นะ ถอดออกมา ถอดออกมาแล้ว ขั้นตอนการเอาออก ใส่กลับไปไหมเสร็จแล้ว ให้ใช้อะไรก็ได้มา งัดขึ้นแล้วก็ตีตรงหัวน็อต หลุด แล้วก็ทำการยิงออกมา นี่ถอดออกมาแล้ว ของเก่านะครับ มันหมดแล้ว เดี๋ยวทำการใส่ตัวใหม่ไป โอเค ขั้นตอนการใส่ก็ไม่ยากนะครับ แต่ต้องมีตัวตัวนี้นะ ก็ขันเข้าไป โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบแล้วก็ลองกัน ก็มีลองดึงเลยวะมัน โอเค ไม่ปื้อนะ มันเก๋ไม่นั่นเฉยๆโอเคลงแล้ว ขั้นตอนการใส่ก็ ให้ใช้มือหมุน น็อตเข้าไป ต้องใช้มือนะ หมุนจนเนี่ยเรียบสนิทอย่างนี้ทั้งสี่ตัว แล้วถึงจะใช้ ประแจขัน อย่าใช้ประแจขันตั้งแต่เริ่มนะครับไม่งั้น ได้เป็นเรื่อง ทำน็อตใหม่ทำไอ้รูน็อตใหม่ โอเคตอนนี้แน่นทั้งสี่ตัวแล้ว ใช้ประแจ ค่อยๆเติม เติมเท่ากันทั้งสี่ตัว อย่าเติมตัวใดตัวหนึ่งให้แน่นทีเดียว ทีนี้ก็เพิ่มความตึงของน็อต แค่พอตึงมือนะครับ ถ้าขันแน่นเกินนี้ เดี๋ยวน็อตจะจะรูดได้ เสร็จแล้วก็ มาเติมความตึงอีกหน่อย ของทุกตัวเพื่อความแน่ใจ เดี๋ยวไปลองกันครับ หยุดก่อน หลังจากเปลี่ยนครัชนะครับ